ลุงผงเรา หาลาวก่อน ทองกระสอบอันอยู่ในเฮือนเขามีนั่น หาลาวก่อน ไป ทองก็สิไปโรงเรียนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอากระสอบบ่ ไปหาลาว เออ ให้ลาวไปซื้อเอาบ่ได้บ่ เอาไปซื้อเอาเด้อซะเด้อ
เอาตัวนั้นนะ เอาอันตัวอันประกอบกันนะ
เออ หลายกระสอบบ่
ว่าสองสามสอบนี่แหละ
เออ เออ หาก่อนซะ หาเบิ่งก่อน สบายดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง พุ้นทองอยู่ในเฮือนครัว ทองข่อยเห็นน่ะ อยู่ในกันนะ
เออ ได้ ได้ ได้
ได้บ่น่ะ
ได้ ได้
ได้เลย โอ้ย ไปซื้อเอาเลยลุงพงษ์
ซื้อยาก็ได้ เอาแขนออกก็ได้
เอาสองสามกระสอบได้ เบิ่งอยู่เทิงเฮือน ทองอยู่ในอันนั้นนะ ในตู้หั้นนะ ไปหาเอาไป อันท่าคราวเดียวเด้อลุงพงษ์เด้อ
ได้ไหม
ท่าก่อน
เอาเงินกินไปกินโลดอีก 20,000
เออ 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 เออ
ซื้อกาแฟกินก่อน
สอบเดียวบ่
สอบเดียวแล้ว ไม่ได้เอา
เอาสอบเดียวก่อน
บ่แล้ว เอากระสอบเลยแม่
เด้ ข่อยสิให้เงินลาวซื้อเลย ซื้อฮ้านติ๊กนี่บ่มีซะบ่
เออ เอาสัก
สามกระสอบบ่
เอาสาม
เออ เหลือนั่นให้เขา เออ เออ ได้ ได้ เอา เราสิเบิกเงินก่อน
โอ้ ได้เตาเลย โตแล้วเอา นี่เอาโตกองแล้วก้อนออกนี่
เผาเลย
กองก้อน ว่าคืนนี่บ่ได้แม่ดอก อากาศเขียดเมื่อเลย
เมือเลย
เออ ก็เขียดห้องน้ำยังไงล่ะ
พรหาได
เออ
มันได้หลายบ่เขียดน่ะ
จังไงล่ะมันบ่แว่
มันบ่แว่พอซ้ำ
เออ ตัวจะแจ้งล่ะ มันจะแจ้งแล้วมันลงไป
โอ้
เออ
เด้ นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
เออ พอแล้ว
พอบ่ เออ เออ เอา เอา
เออ
ถ้าเอาเงินก่อนเนาะ
เออ
นะ เราเบิกเงินก่อนเด้อพี่น้อง ค่าถ่านนั่น เบิกเงินก่อน 20,000 เราสิไปซื้อกาแฟเรา แต่ว่าสิเซายาสูบนั่น
บ่แล้ว เออ สูบ
เวลาบ่
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงพงษ์ ฮ้ายดีๆ ให้ข่อยเด้อ บ่แม่นสิเอาแต่ขี้ฝุ่นให้ข่อยเด้อ เฮาฮ้ายได้ เอาแต่ขี้ฝุ่นให้เฮานั่น เนาะ พ่อวัน <laughs> เพิ่นบ่มีเงินแล้วก็นั่นแหละ สิเลิกยาสูบ เลิกได้มันก็ดี เลิกได้ก็บ่แม่นว่าเลิกได้แล้วสิบ่ดี เลิกได้ก็ดี ยาทรงยาสูบเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาเนาะ ได้เงินไปเลาะหาซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้น นางทองก็หากับไปโฮงเฮียน นางทอง โฮงเฮียนเข้ามาตอนแลง พุ้นสิหาอันนั้นอันนี้ให้ลาวแน่ โอ้ย เด็กๆ หนีกันเบิดละพี่น้องเอ้ย เฮือนสองเฒ่า มากินกาแฟพี่น้อง น้ำชานี่ เฮากินกาแฟเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เลขไทยออก ผู้ใดฝันดีแน่เด้เนาะ เออ เมือได้ลาวกับพี่น้องพุ้นเด้ เออ ลาวบ่ได้แว่เขาได้ ลาวเมือแล้วเด้ ลาวก็ฮู้ความอยู่เด้ ลาวก็เริ่มฮู้จักความ ผู้ใด ผู้ใด เสื้อสีเขียวๆ แม่นบ่ ขี่รถถีบนั่น เออ โอ้ ได้ขี่รถถีบดีกว่าย่างเนาะ คันสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเสื้อสีเขียวพุ้นไปแหละ หาซื้ออันนั้นกาแฟแหละ เอาไปกินก่อน ขี่รถถีบดีกว่าย่างอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็ไวกว่าเฮาย่างเนาะ พ่อใหญ่พงก็เมือแหละพี่น้องเอ้ย ว้าย สบายดีเด้อพี่น้อง กินชากินกาแฟเรียบร้อย มื้อนี้หวยออกว่าสิซื้อเลขหยัง อันนี้ข้าวแห้งเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแห้งก่อน ที่ได้เลขหยังพี่น้อง เลขไทย เลขมันจะออกก็ไม่ได้อั้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเว้าพื้นลุงพงต่อ เว้าความดีดอกพี่น้อง บ่แม่นเว้าความฮ้ายลาวเด้อ เฮารู้สึกว่าลาวนั่น การเปลี่ยนแปลงลาวเองหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไปวานนี่แหละกับเฮาไปคู่เทื่อ เฮาก็สั่งซาเบิ่งนิสัยลาว เบิ่งพฤติกรรมลาว ลาวก็โอเคขึ้นหลาย เฮ็ดให้ลาวคิดได้ ข้อยว่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้ลาวคิดว่า เออ เราต้องเลิกยาสูบ เราต้องเลิกเหล้า เลิกยาสูบ หรือว่าลาวคิดว่าหันมาทำความดีบ่เนาะพี่น้อง เพื่อว่าเห็นลูกลาวแต่ละคนไผก็หนีจาก หนีจาก ลาวเลยอยากเปลี่ยนแปลงลาวเนาะ ข้อยย้านแม่นเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ แดดส่องตาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าก็จะยุ่งเบิด ข้อยคิดว่าได้พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งกันไป ลองกันไป ให้โอกาสคนพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็อีตนกัน ลาวก็บ่มีกินมีหยังอีหลี ลาวก็ ลาวทุกข์ ลาวทุกข์แฮงอีหลี บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดเอา มาแกล้งเอา มาทำเอาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวแห้งพี่น้อง แซ่บๆ บ่อยากอาหารเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่อาหารค่ะ มันบ่อยาก บ่อยากข้าวละล่า ข้าวแห้ง มันแซ่บ มันกรอบ ເວົ້າຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າວ່າລາວຄິດວ່າຊິຫັນມາປ່ຽນແປງໂຕລາວເອງ ຊິມາທຳຄວາມດີ ຍິນດີຢູ່ນຳລາວ ເຮົາກະດີໃຈຍິນດີຢູ່ນຳລາວ ພ້ອມທີ່ຈະຊ່ວຍເຫຼືອ ແລະກະອັນຫຍັງສະໜັບສະໜູນລາວນຳພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະເບິ່ງລາວໄປເລື້ອຍໆນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າລາວຊິປ່ຽນແປງໄປໄດ້ບໍ່ ລາວຊິປ່ຽນແປງໄດ້ສ່ຳໃດ. ແລະອັນນ່າ ເລື່ອງລ້ຽງເປັດ ລ້ຽງໄກ່ ລ້ຽງກາຂອງລາວນັ້ນ ອັນນ່າ ຂ້ອຍອຸກຢ່າງໜຶ່ງ ຂ້ອຍຢ້ານແຕ່ເວລາວ່າລາວຂຶ້ນມາ ຄົນຊິໄປລັກເອົາຂອງລາວ ລາວພັດອັນນັ້ນບໍ່ມີຮົ້ວບໍ່ມີແຄເນາະ ລາວເຮັດຮົ້ວຄົນດຽວລາວກໍບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວກໍເຖົ້າແລ້ວ ໜຶ່ງມານັ້ນ ເພື່ອຊິໄປຕັດໄມ້ກໍບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍ ຊິແບກມາ ລໍ້ກໍບໍ່ມີ ອຸປະກອນຫຍັງລາວກໍບໍ່ມີ ແນວແກ່ມາກໍບໍ່ມີ ເພາະໃຊ້ຂວານນີ້ມັນຊິຊ້າ ລາວໃຊ້ຂວານນະ ມັນຊ້າພີ່ນ້ອງ. ມັນເຂົ້າແຫ້ງໄປເລື້ອຍໆນະ ແດດສ່ອງຕາ. ແມ່ນຜົງເອີຍ. ລາວມາຫວ່າງໃດນີ້ ທຳມະດາຝັ່ງຕົງຂ້າມນະ ລາວແວ່ລົດ ມາຫວ່າງໃດນີ້ລາວບໍ່ໄດ້ແວ່ນະພີ່ນ້ອງ ລາວເມືອເລີຍ ລາວຂີ່ລົດເມືອເລີຍ. ຖືວ່າລາວຊິປ່ຽນແປງລາວເອງຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນລາວເຮັດໄດ້ມັນກະດີ ມັນກະເປັນຜົນດີສຳລັບລາວ ຄັນລາວເຮັດໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ເຮືອນສອງເຖົ້າບັດນີ້ກະ ຈະມີໃຜ ຂ້ອຍກັບພໍ່ຫວັນຢູ່ ບໍ່ມີຄົນຫັ້ນເດ້. ລູກສາວກໍລູກສາວຜູ້ດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຮືອນກໍດີແຕ່ມີທອງນະມາຢູ່ນຳ ມັນກໍດີອີກຢ່າງໜຶ່ງຫັ້ນນະ ວ່າຊີ້ຊະ. ລ້ຽງໝາເຮົາກໍຍັງລ້ຽງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາລ້ຽງເອົາສັກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ ເຂົາເປີດເພງເດ້ ລູກອ່າງຂອງເຂົາຊິເປີດເພງຢູ່ ເຮັດແຕ່ເຊົ້າແລ້ວນະເພງ ໝົດຄືນ ມື້ຄືນນີ້ກໍໝົດຄືນເຂົາເປີດເພງ.
หมดแล้ว แล้วข้าวเช้าแล้วนี่พี่น้อง มีของกินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หากบ่อยาก จะกินข้าวละล่ะ กินข้าวละล่ะแซ่บกว่า จริงๆ เรื่องราวมันก็เนาะพี่น้อง ผมก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลย หมดคืน เปิดเพลงอยู่จนหมดคืน สอดแจ้ง เจ้าสิว่าได้จ้ะพี่น้อง เอาเวลาใดไปพักผ่อน ร่างกายเขามันเป็นเหล็กบ่เนาะ หรือว่ามันเป็นอันยางเนาะ แต่ว่าเขาบ่เมื่อยบ่มึนหั้นนะ ข้อยละงึดพี่น้องเอ้ย เปิดเพลงเมื่อคืนนี่ขึ้นฮอด 1 โมง 2 โมงกลางคืนได้พี่น้อง บ่แม่นว่าลุกมามื้ออื่นเช้ามาใส่อีก โอ้ พวกนี้เนาะ คนเพิ่นบ่แว่เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
บ่แว่ ไม่เห็นข่อยบ่แว่
บ่ <laughs> ย่านเจ้าฮ้ายเนาะ
เขาอยากมาหา
เพลงก็หยุดแล้วจ้าพี่น้อง เพื่อสิหยุดได้ โอ้ย แม่น้อยถ่าลาก็จนอยากเปิดเพลงขับที่ เอา คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ขออวยพรอวยชัยให้ FC ทุกคนมีโชคมีลาภ มื้อนี้มื้อสันวันดี หวยไทยออก ขอให้ FC ทุกคนถืกเลขถืกเบอร์ มีโชคมีลาภ เฮงๆ รวยๆ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ลาไปก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้อง ลาไปจ้า